สวัสดีครับนายตามหมู่14ครับมื้อนี้มาเช็คอินอยู่จังหวัดสกลนครครับงานชาติครับประกวดกล้วยแห่งชาติครับเดี๋ยวมื้อนี้มาเจอกับเพชรสยามครับพี่แคทเป็นกำลังเตรียมตัวอยู่
โอเค จับไว้เราจับโอเคจับไว้หน้าไป
เดี๋ยวไป สวัสดีครับทักทายครับพี่แคท
จับไว้จับไว้
พี่แคทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่แคทวันนี้ ก็พาเพชรสยามของเรา
ครับ
มาประกวดหรือมาโชว์ครับพี่
อันนี้เอามาโชว์ครับ
วันนี้มาโชว์เนาะ ตอนนี้ของเรานี่ฟันกี่คู่แล้วครับ
ก็ เพชรสยามใช่ไหมครับเพชรสยาม รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
อ๋อฟันคู่นะครับ
อายุจะ 3 ขวบนะครับตอนนี้คือวันที่3 มีนาครับครบ3 ขวบ
อ๋อวันที่3ครบ3 ขวบ
เป็นลูกลุงเพชร แม่เขาก็เป็นสายภูพญา
อืม ครับผม โอ้โหใหญ่มากนะครับ
ความสูงน่าจะเฉลี่ยประมาณ168ได้ครับตอนนี้
ตอนนี้เรา68นะครับ
ครับ
โอ้อันนี้ก็อึ้งอยู่กับรูปกะโหลกของเขาอยู่นะครับ
นะลักษณะเด่นประมาณนี้ไหมที่เขานิยมกัน
ใช่ใช่ครับพี่คือใหญ่มากนี่ยังกับกะโหลกช้าง ครับ
ครับ
ใหญ่มาก
ครับ
ครับผมโอ้วันนี้มีน้ำเชื้อมาจำหน่ายด้วยไหมพี่
มีน้ำเชื้อมาครับน้ำเชื้อก็ชุดละ20,000
มีน้ำเชื้อ ครับผม
12 หลอด
ครับ
หลอดละ2,000ครับ
อืม อันนี้ของเรา ประจำการอยู่ที่อุทัยธานี
อุทัยธานีครับ
ครับ
คือ ในเพจผมคือ search ใน Google แบบนี้เลยคือฟาร์มควายงามเมืองพนกจังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
ยินดีต้อนรับนะครับถ้าผ่านไป
ยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง
เที่ยวครับ ครับครับถ้าผ่านไปเที่ยว
ทุกคนทุกท่านนะครับ แต่พูดถึงว่า
โต้ถอยหน่อย
พี่เพชรสยามของเราเนี่ย
โต้ถอยหน่อยถอยหน่อย
เรา มีน้ำเชื้ออย่างเดียวเนาะพี่เนาะ
มีน้ำเชื้อแล้วก็ผมก็รับผสมจริงนะครับ
ครับผสมจริงไหม อ๋อรับผสมจริงด้วย
รับผสมจริงครั้งละ20,000
ครั้งละ20,000
รับประกันให้2 รอบสัตว์
ครับผม
2 รอบสัตว์แล้วก็ม
อ๋อี
แบบฝากผสม
ครับ
บางครั้งพี่น้องอยู่ไกลไงก็มาฝากผสมแต่รับจำนวนจำกัดนะ
ครับ
เพราะจะได้ดูแลให้เขาแบบ
ครับ
เพราะงั้นเดี๋ยวดูแลลำบาก
ทีนี้พอ มาคุยกับพี่แคทเนี่ยพี่แคทก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ระดับประเทศเนาะพี่ นะครับทีนี้ก็เลยจะมาถามแนวทางของพี่แคทอย่างนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยของเราจะสังเกตเห็นว่าพองานตามงานประกวดอย่างนี้เนาะเราก็จะเห็นว่ารุ่น
<laughs>
junior แล้วก็ฟาร์มใหม่ๆก็หมายความว่าเรามีนักพัฒนาใหม่ๆขึ้นมาเยอะ
ครับ เยอะครับ
ในอนาคตอย่างเงี้ยครับพี่ ทิศทางของการพัฒนาควายงามของเราเนี่ยมันจะเป็นไปยังไงราคามันจะดีไหมหรือว่ามันจะตกอะไรยังไงหรือเปล่า
ราคานะคือพูดถึงเรื่องราคาเรื่องควายงามเนี่ยผมว่ามันเป็นการที่ซื้อตามความชอบนะ
ครับ
ความชอบแบบเป็นมันเหมือนแบบว่าเราพอใจซื้อตัวเนี้ยแต่ตอนนี้คือที่ทางสมาคมของพี่เอกเนี่ยคือกำลังจะคุยเรื่องส่งออกนะ
อ๋อครับ
จะคุยคือเพื่อให้ตลาดเนื้อตลาดเนื้อบ้านเราเนี่ยอยู่ได้
ครับ
ไม่งั้นมันตายนะ
ครับผม
ตลาดคือเหมือนอย่างตลาดนัดทับทันบ้านผมเนี่ยที่อุทัยเนี่ย
ครับ ครับ
คือราคาควายเนื้อค่อนข้างจะแบบ ราคาจะต่ำและคือ
อ๋อ
ลำบาก
ครับครับ
พี่น้องจะอยู่ลำบาก
ครับ
ตอนนี้ก็คือคุยกับนายก เรื่องส่งออกอยู่
ครับ
แต่จะส่งเป็นตัวเนี่ยอาจจะยากแต่ถ้าคือราคา
ครับ อ๋อแปรรูป
อาจจะแปรรูป
ครับ
กำลังคุยเรื่องแปรรูปพอดีพี่เอกแกไปดูงานที่ดูไบมา แล้วกำลังจะไปเวียดกัน
อ๋อ ครับอันนี้เป็นคำถามที่ผมกำลังจะถามพอดีเลยว่า
ครับ
อย่างในวงการวัว
จับดิถอยไปเลยเนี่ย
เงี้ยพี่เรามีนำพ่อพันธุ์เข้าอย่างเงี้ยก็เลยจะถามว่า
อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ
ควายของเรามีโอกาสมั่งไหม
อยากจะให้เป็นอย่างนั้นคือผมก็พยายามวิเคราะห์เรื่องนี้คืออยากให้เป็นอย่างนั้น
เราก็พยายามผลักดันกันอยู่เนาะ
พยายามผลักดันอยู่อยากให้เป็นอย่างนั้นคือผมว่ามันก็ดูดีอะสมมติอย่างคุณอยู่ต่างประเทศเนี้ยคุณจะซื้อควายผมสักตัวหรือแม่พันธุ์สักตัวดีๆควายไทยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะดูดีไหมเหมือนว่าที่เราเอาสั่งวัวข้ามมาลงที่คาโก้ลงใส่บล็อกลงมาอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
มันดูดีไงคือแต่ควายไทยเราไปอย่างนั้นยังไม่ได้
ใช่ ใช่ครับก็คืออย่างสมมุติว่าคนที่ทำ เล้าหมูทำฟาร์มหมูอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราอยากได้พ่อพันธุ์ดีๆเราสามารถนำเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็มองว่าถ้าควายเราสามารถแบบนั้นได้ก็จะดีมากๆครับผม
ใช่ครับ แต่ทางของเรายัง อยากจะดีมากๆเลย ตอนนี้ก็คือตรงนั้นคือมันอาจจะเป็นปัญหาที่ยากไปหน่อยแล้วก็เรา ก็เลยคุยเรื่อง ทำเป็นเนื้อสด
ครับอืม
ที่คุยกับพี่เอไว้นะคุยกับนายกไว้
ครับ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าตอนเนี้ย ในกลุ่มประเทศอาเซียนของเรา
ครับ
ก็เริ่มมีประกวด ควาย
ครับ
มั่งแล้วเหมือนกัน
ครับ
อย่างจะสังเกตเห็นว่าที่เมืองลาว
ครับ
ก็มีเศรษฐีของทางฝั่งลาวข้ามมาที่เมืองไทยเรา
ใช่ใช่ครับ
มาดูควายไทยเราเหมือนกัน นะครับ
ใช่ครับ
อย่างในช่องของผมเองเนี่ยก็จะมี แฟ
ครับ
นในช่องนะครับเป็นคนอินโดเขาก็บอกว่าเขาเลี้ยงควายเหมือนกันอะไร
มีทางอินโดมีทางอินโด ทางมาเลเซียมี <coughs> ทักมาต้องการซื้อน้ำเชื้อ
อืม
<coughs>
เขาก็ต้องการพัฒนาสายพันธุ์ของเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม ก็เป็นแนวทางทิศทาง
<coughs> ต้องการซื้อน้ำเชื้อ ควายไทยเรานี่แหละครับ
ครับผม
อย่างเรื่องตลาดควายงามที่คุณถามเมื่อกี้นี่คือผมว่ามันยังอยู่ยังมีการซื้อขายกันได้เพราะมันอยู่ที่ความชอบบางคนผมอยากมีเท่าไหร่ผมก็อยากจะประมาณนี้นะ
ครับ ครับ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบความชอบตรงนั้นมากกว่า
อืม ถ้าเราพัฒนา
แต่ตั้งแต่เลี้ยงมา10 กว่าปีผมก็ยังไม่เห็นราคาควาย ตั้งแต่เลี้ยงมา10 กว่าปีผมยังไม่เห็นราคาควายที่แบบต่ำลงนะ
อ่าครับผม
จากสมัยก่อนเนี่ยคือตัว200,000 300,000ก็มีแต่ขึ้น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 ทุกวันนี้ก็ยังขึ้นนะ
อ๋อ ตอนนี้ขึ้นหลักล้านหลักสิบล้านไปแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นจริงๆ
<laughs> ครับผม
หลักล้านหลักสิบล้านจริง
ขึ้นไปเลย ครับผม
ยังไม่หยุดผมว่านะยังมีคนความต้องการเยอะ
ครับ ครับผม
ขนาดทุกวันนี้คือแค่ซื้อขายในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยยังไม่พอกันเลย
อืมครับ
ในกลุ่มกันอย่างพวกเซโอชยันเซตออะไรเงี้ยคืออะไรพวกนี้คือยังวนๆกันอยู่
ครับ เฉพาะในกลุ่มก็ยังไม่พอเลย
ยังไม่พอคือบางครั้งมันจะซื้อจะขายก็ต้องบอกพี่บอกน้องก่อนประมาณนี้นะ
ครับผม ครับอ๋อ
ครับ
วันนี้ก็มาทักทายกับพี่แคทพอหอมปากหอมคอนะครับพี่
ได้ครับ
ช่วงสุดท้ายนี่ก็
เดี๋ยวฝากงานฝากประชาสัมพันธ์งานอุทัยดีกว่า
อยาก ใช่ครับฝากประชาสัมพันธ์หน่อยครับพี่
งานอุทัยก็คือวันที่4ที่5มีนาคมนี้ครับงานเทศกาลควายอุทัยธานี
ครับ
เรียนเชิญพี่น้องเลยนะครับมี มีชิงถ้วยพระทานเหมือนเดิม
เป็นงานใหญ่เหมือนกัน
เป็นงานใหญ่แน่นอนเป็นงานใหญ่แน่นอนเลยครับ
ครับเจอ พ่อพันธุ์ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศรวมอยู่ได้หมด
อยากเจอใครไปได้เลย
ยินดีต้อนรับครับหรือไม่งั้นก็คือสอบถามเรื่องเส้นทางหรือเต็นท์จองก็ทักหาผมในเฟซผมหรือในเพจได้เลยครับ
ครับผม เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางติดต่อให้
ได้ครับ
นะครับผม
ขอบคุณมากครับครับผม
อ๋อสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แคทมากสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ